Modern 9 TV ร่วมกับ GTR Multimedia เสนอ สนับสนุนโดย AIS
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ All Style สบายๆวันศุกร์ค่ะ ทางช่อง9 Modern 9 10โมงครึ่งเนี่ยแหละค่ะ น้องแหวนคะวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปลุยสไตล์ไหนคะ
สไตล์แบบลุย ๆ เลยค่ะพี่ก๊อตเพราะวันนี้เราอยู่กันที่
ค่ะ
The Racquet Club นะคะ ซึ่งเป็น sport club ที่มียิมปีนหน้าผาจำลองที่เรียกว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยค่ะ
โอ้ นะคะแล้ววันนี้พร้อมขึ้นเลยเปล่า
พร้อมแล้วค่ะ วันนี้มาเต็มที่เลยค่ะ
ปีนจริงๆเลยนะเอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราสองคนพาคุณผู้ชมไปลุยไปกับเรานะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ช่วง All Style
ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับคุณณัฐณิชา ภูมิรัตนกรรมการบริหาร The Racquet Club นะคะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ
ค่ะ ก่อนอื่นเลย Racquet Club นี่มีความเป็นมายังไงคะ
Racquet Club เนี่ยค่ะเริ่มมาจากเมื่อสัก 30 กว่าปีที่แล้วอะค่ะ
โอ้โหนานมาก
<laughs>
นะคะ
สมัยนั้นแถวนี้ยังเป็น community เล็กๆอยู่
ใช่ค่ะ
แล้วคราวนี้คุณพ่อก็อยากที่จะให้มีเหมือนกับเป็น recreation center อะค่ะสำหรับ
ค่ะ
community
ค่ะ
แถวนี้ก็เลยสร้างเป็นคอร์ตแบดตอนแรกเริ่มมาจาก
เริ่มจากตีแบดก่อนนะ
คอร์ตแบด ค่ะ
มีแค่นั้นใช่
ค่ะ ก็มีคอร์ตแบดเสร็จแล้วก็มีสระว่ายน้ำ
ค่ะ
ก็คือเริ่มมาเพื่อที่ว่าจะให้เป็นคนแถวนี้ได้มีมาทำ activity ร่วมกันในครอบครัว
อืมค่ะ
ค่ะแล้วตอนนี้มีทั้งหมดกี่ส่วนนะคะ
คือตอนนี้เนี่ยคือมันก็เริ่มมาจากมีคอร์ตแบดคอร์ตเทนนิสสระว่ายน้ำแล้วก็ตอนนี้ก็มีฟิตเนสอะค่ะ อันนี้เรามีฟิตเนสที่ค่อนข้างใหญ่
ค่ะ
600 ตารางเมตรนะคะ
โอ้โห
แล้วก็มีสควอชมีแร็กเก็ตบอลคือทุกอย่างที่เป็น racket sport นะ
อื
ค่ะ
คะแล้วก็มีไอ้
ม
rock wall
ค่ะ
ที่นี่นี่อยู่ได้เต็มที่เลยนะคุณลูกว่ายน้ำ
ใช่ค่ะทั้งวันนะคะ
คุณพ่ออาจจะไปตีแบดอะไรอย่างเงี้ยคุณแม่สามารถเล่นโยคะได้ด้วย
ใช่
ค่ะได้
ใช่ค่ะ
ประมาณนั้น
หมดทั้งครอบครัวนะคะ
นะคะแต่ว่าที่มาที่รายการเรามาที่นี่วันนี้เนี่ยเพราะว่าเราอยากมาดู
ค่ะ
เมหน้าผาจำลองที่ใหญ่ที่สุด
The Rock
ค่ะ
เรียกได้อย่างนั้นเลยไหมคะ
ค่ะ ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ค่ะ เราเริ่มก่อสร้างตรงนี้หรือเริ่มกิจกรรมตัวนี้มานานหรือยังคะ
อันนี้นี่มาประมาณเกือบ4 ปีแล้วค่ะ
อืม
น่าจะ4 ปีแล้ว
ทำไมถึงคิดว่าเอาการกีฬาแบบเนี้ย คิดว่าคนไทยนิยมไหมคุณปอมแล้วทำไมถึงเอาคิดว่ามันทำให้สามารถเอามาให้คนไทยได้เล่นได้
อ่าฮะคือจริงๆมันเริ่มมาจากว่าที่กระบี่เนี่ยเป็นสถานที่ที่มีอยู่แล้วนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
เป็นร็อกมี tourist มาปีนเขา
ค่ะ ค่ะ
คราวนี้
ก็มีความนิยม
ที่นี่ก็ เราก็มีกีฬาครบทุกอย่างแล้วเหมือนกันยกเว้น
อืม
rock wall
ค่ะ
ก็เลยแล้วพอดีน้องชายอะค่ะก็เขาก็ปีนเขาตอนที่เขาเรียนมหาวิทยาลัยก็เลย
อ๋อ
แบบเออนะเราน่าจะทำเป็นเหมือนกับหน้าผาจำลองขึ้นมาเพื่อจะได้เซิร์ฟคนที่ อยากจะลองไปปีนที่กระบี่หรือว่าไม่เคยได้ปีนจะได้
ค่ะ
ค่ะ
มาปีนที่นี่ก่อน
อื
อืม
อือหือ
ม
แล้วนี่เรามีกำแพงสำหรับ beginner แล้วก็ advanced ด้วยหรือเปล่าคะ
อืมมีคอร์สอะไรบ้างเหมือนเรา
ใช่ ใช
นะคะ
่
เล่นไม่เป็นเลยอ่ะเออ
<laughs> Rock wall ค่ะมันจะมีอยู่3แบบก็คือมี
ค่ะ
top rope top rope ก็คือช่วงเนี้ยค่ะตรงนี้ก็คือมัน
อืม ตรงๆนี่ใช่ไหมอ่า
ตรงๆ ค่ะอันนี้จะง่ายหน่อยคือ
ค่ะ เป็นเลเวล
ค่ะ
มันก็จะมี route ยาก
แรก
route ง่าย
อืม
ค่ะ
ไปตามระดับอะนะคะเสร็จแล้วด้านนี้อันนี้คือ lead climb
โอ้โหอันนี้แบบง่ายๆต้านแรงโน้มถ่วงเออ
<coughs> ใช่อันนี้ก็จะเหมือนหน้าผาจริง
อืม
ค่ะ
ค่ะแล้วก็มี boulder ซึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
จะอยู่ด้านเนี้ยค่ะเวลาเราปีนก็คือคล้ายๆปีนในถ้ำ
ข้างล่างนี้อืม อ
อือหือืก็คือจะมี3แบบส่วนของ
ม ค่ะ
ค่ะ
beginner ก็จะเนี่ยค่ะพวก
เริ่มที่ด้านบนนี้
เริ่มที่ด้านบน
นะคะ
อืม
แต่เรื่อง
อือหือ
safety ล่ะน้องแหวนนึกออกไหมคะเวลาไปปีนจริงเนี่ยเรื่องความปลอดภัยก็สำคัญที่นี่ในแง่
ใช่ ค่ะ
safety ของกีฬาเนี่ยมีมาตรฐานความปลอดภัยยังไงบ้างคะ
คือเราจะมีคนที่คอย belay อยู่ข้างล่างแล้วก็คือ
อืม
คือคนเนี้ยค่ะเป็นเขาก็จะต้องสอนวิธีการใส่ให้เนี่ยใส่
อื ม
ไออุปกรณ์อะไรต่างๆ
ค่ะ
ค่ะ
สอนวิธีที่จะบอกว่าโอเคถ้าเกิดว่าเรา จะขึ้นไปต้องพูดว่าอะไร belay belay on อะไรอะไร
อ๋อต้องมีคำพูดด้วยเหรอ
ค่ะ
ต่างๆค่ะเขามีคำพูด
คะ อ๋อ
อืม
อ่าฮะเวลาจะลงก็ต้องบอกว่าโอเค ready ที่จะลงแล้ว
ค่ะ
อืม
อะไรอย่างงี้คนข้างล่างก็จะได้เตรียมพร้อม
ค่ะ
อะไรประมาณนี้แต่ว่าคือจริงๆ
เออ
belayer เนี่ยนะคะจะต้องเตรียมตัวอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าคนที่ปีนอยู่บางทีแบบหลุดมือ
อ๋อต้อง
ใช่
ก็ตกลง
คอย
ค่ะ
มาคือเขาจะต้อง
อืมต้อง
อ๋อ
คอยรับ
คอยรับไว้ให้ฉุดไว้
ไว้ให้ได้
ไม่ว่าจะกีฬาอะไรแหละคุณผู้ชมขามันต้องมีเรื่องของการ
<coughs>
safety มีคนคอยดูแลหรือมีเทรนเนอร์มีโค้ชคอยดูแล
ใช่ค่ะ ค่ะ อืม
ค่ะ
นะคะ
คือเราต้องทำให้ถูกวิธีนะคะ
ถูกต้องไม่ใช่นึกปีนก็ปีนสามารถร่วงลงมาได้ถ้าไม่ถูกหลัก
อา
ค่ะใช่
ใช่ไหมคะเรื่องชุดอะไรก็ต้องเกี่ยวข้องอุปกรณ์ต่างๆด้วย
ค่ะ ใช่คือมันปีนเขานี่ก็จะต้องมีรองเท้าปีนเขาทาง Racquet Club นี่ก็มีให้อะนะคะมีรองเท้ามีถุงชอล์กมีเชือกอะไรต่างๆซึ่งอันนี้เราก็คอยมีทีมงานคอยเช็คอยู่ตลอดเวลาค่ะว่าอันนี้มันจะหมดอายุเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยต้องคอยซื้อมาเปลี่ยน
อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
น้องแหวนขากีฬาตอนนี้ก็เป็นที่นิยมของคนไทยที่กระบี่ก็มีการแข่งขันที่นี่เห็นว่าที่ผ่านมาก็มีการแข่งขันด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะมีรายการเรียกว่า Master of the Rock ค่ะ
อา
ค่ะ
เป็นการแข่งขันระดับชาติอะนะคะมี
ค่ะ
อืม
คนประเทศเพื่อนบ้านแถวนี้ก็คือเข้ามา
ค่ะ
แข่งขันด้วยอันนี้ก็คือจะเป็นสำหรับพวกนักกีฬาปีนเขาอะค่ะที่
ค่ะ
อ๋อ
ค่อนข้างจะยากนิดนึงอือ
อืม
อืมกระแสของการเล่นกีฬาประเภทเนี้ย
หือ
ตอนนี้กระแสของคนไทยเป็นยังไงบ้างความนิยมเป็นยังไง
ตอนนี้คนนิยมมากขึ้นนะคะมีคนมาปีนเยอะขึ้น
อืม ค่ะ
อือหือเพราะตอนแรกที่เปิดใหม่ๆก็ยังไม่ค่อยมีคนรู้จักอะไรอย่างงี้มากเท่าไหร่เดี๋ยวนี้ค่อนข้างเป็นที่นิยมมากขึ้นแล้วมันเล่นคนเดียวได้อะค่ะ
ค่ะ
เออ
ค่ะ
คือเหมือนกับ
ไม่ต้องมี
ใช่เป็น
ว่ามาแล้วก็
คู่
individual sport นะคะ
ใช่ใช่ไม่ใช่ว่าต้องแบบหาทีมมาอย่างตีแบดอย่าง
ค่ะ
ค่ะ
เงี้ยต้องหาทีมหาเพื่อน่มาเล่นด้วย
ใช
สำหรับกีฬาชนิดนี้ที่เราเห็นเราอยากลุย
อืม
ไหมหรือน้องแหวนคนเดียวคะ
นะคะ เอาพี่ก๊อตด้วยค่ะไปคู่ค่ะ
<laughs> นะคะรวมขาเดี๋ยวยังไงต้อง มีเทรนเนอร์มีครูโค้ชสอน
ค่ะ อือหือ
ฝึกสำหรับคนไม่เป็นอย่างพวกเราขึ้นไปปีนหน่อยสามารถนะคะ
ค่ะ
นะคะ
เอาละค่ะสำหรับช่วงแรกนะคะช่วงนี้เนี่ยต้องขอบคุณคุณบอมมากค่ะที่มาร่วมพูดคุยกับเรานะคะคุณผู้ชมค่ะขอบคุณค่
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ
นะคะ
เอาละค่ะช่วง2นะคะสำหรับมือใหม่อย่างเราจะไปปีนให้ดูว่าสำหรับคนที่ไม่เป็นเลยเนี่ยการเริ่มปีนจะปีนยังไงติดตามชมค่ะ
ค่ะ